มะเร็งของกระเพาะอาหารเป็นโรคมะเร็งที่เหมือนโรคมะเร็งอื่นๆ กล่าวคือ การที่เซลล์เยื่อเมือกมีการแบ่งจำนวนมากขึ้นอย่างผิดปกติทำให้เกิดเป็นมะเร็งขึ้นมา และเมื่อเจริญเติบโตลุกลามออกมาถึงบริเวณเยื่อบุผิวด้านนอก และลุกลามไปเนื้อเยื่อหรืออวัยวะรอบๆกระเพาะอาหารได้ เช่น ตับอ่อน หลอดอาหาร และลำไส้ นอกจากนั้นเซลล์มะเร็งเหล่านี้จะมีการแพร่กระจายเข้าสู่ระบบน้ำเหลือง หรือกระแสเลือด โลหิตทำให้เกิดการแพร่กระจายของตัวโรคได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันละอองดาวโมโต้ อายุ 50 ปีค่ะ ป่วยเป็นโรคกระเพาะ จริงๆแล้วหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งขั้น 3 เราตัดเนื้องอกไปเรียบร้อยแล้ว ป่วยมา 14 ปี เราพยายามสรรหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองมาตลอดเลย เพราะว่าชอบเป็นคนทานสมุนไพร พอดีมีเพื่อนที่เขาแนะนำมารู้จักจากคุณหมอ คุณหมอคือท่านดร.สิงห์ชัยครั้งแรกนะเราก็ไม่เชื่อ พยายามสรรหาจริงๆแล้วเราเคยเจอเขาว่าเซนิตินน่ะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เราก็ไม่เชื่อว่าอยู่เมืองไทยมันจะมีจริงไหม อยู่ที่ไหนเราก็สรรหานะคะ เราเป็นคนที่ชอบทานสมุนไพรอยู่แล้ว จนมาทานรู้สึกว่ามีความรู้สึกมันดี ดิฉันทานทั้งหมดทุกตัวเลยค่ะ 10 สีนะมีทานให้หมดทุกตัวเลย กินแล้วมันดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถท้องในท้องเมื่อก่อนจุกเสียดแน่นเฟ้อเลอเปรี้ยว กรดไหลย้อนนอนไม่ได้กินไม่ได้ทุกอย่าง พอใช้เซอร์นิตินไปอยู่ประมาณ 6 เดือน ดิฉันกลับไปตรวจที่ประเทศญี่ปุ่น พอไปตรวจที่ประเทศญี่ปุ่น ไปเจอคุณหมอที่เป็นคนไข้เดิม คุณหมอบอกว่าคุณไปทำอะไรมาคะ รู้สึกว่าข้างในคุณดีมากเลยเลือดก็ดี ไม่มีอะไรเลยในร่างกายของคุณ คุณกินอะไรมาคุณกินต่อเลยนะคะ เราดีขึ้นจากคนที่เป็นมะเร็งขั้น 3 เมื่อก่อนนี้ผมร่วงนะคะ ผมร่วง ผมน้อย ในตาวุ้นในตาเสื่อม ตานี่มองไม่เห็นทุกวันนี้เห็นได้ชัดเจน ไม่ต้องใช้ยาหยอดตา ตาก็ไม่แห้ง ตื่นเช้ามาใช้ชีวิตปกติ แล้วก็มีการออกกำลังกายเพิ่มด้วย เสริมออกกำลังกายด้วย ไม่ใช่ว่าแค่ทานเซนิตินแล้วมันจะหาย แต่ว่านี้เชื่อมั่นเพราะว่าเป็นอาหารเสริมของเซลล์ชั้นลึก เรากินเรามั่นใจ มันจะไม่มียาเคมีเลย เรามั่นใจที่สุด
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ